สวัสดีครับ นายพลคนบึงกาฬครับผม ที่เข้ามาเลย
อุ้ยบอ
มื่อนี้พี่ชิดมาให้แต่งกิ่งทุเรียนหน่อยให้ครับผม
<laughs> มันจะเข้ากล้องเว้ย เออว่าไปเลย
เพราะว่าเพิ่นแต่งบ่เป็นเลยมาบอกเพิ่น ซุ่มล่างๆนี่ออกเลย
เออ
ต่ำเกินไป
ตามลายกัน บ่ได้เป็นมาก แล้วเขาบ่รู้เนาะ เขาเฮ็ดเป็นตามภาษาเฮาแล้ว
ต้องเอากิ่งที่เป็นแขนงเอาไว้ครับ
อีนี่ไม่เป็นแขนง
ครับแขนงแบบระนาบพื้นตัวระนาบ
กิ่งลายลายกันมีแต่กิ่งน้อยๆบ่มีกิ่งใหญ่จักกิ่ง
มันซ้อนกันอยู่ ปกติเพิ่นผูกเชือกเด้เพิ่นอยากให้มันลง
อืม
อย่าคิดว่ามันสิลง
ยังขึ้นไปติกบ่
ครับ
เป็นบ่มันจะเป็นคู่กันนั่นน่ะแม่พล ขึ้นด้านขึ้นกันอีกแล้ว ถ้าเขาสิเฮ็ดจังใด
เพิ่นก็แต่งไปแล้วล่ะว่าส่วนหนึ่ง
แต่งแบบแต่งบ่เป็น <laughs> แต่งแบบ
แต่ว่ามันยังมีงาที่ ต้องเดาออกอีก
เออ ซ้อนกันบ่
ครับกิ่งซ้อนต้องเอาออก
ซ้อนต้องเอาออก
กิ่งซ้อนแล้วมันมันเป็นกิ่งกระโดงเลยนะมันบ่ได้เป็นกิ่งที่ออกมาแล้วนะ
เออ ส่วนหลายจะเป็นจังซั่นแหล้วขึ้นเบิ่ง สองสามกิ่งผมเป็นกระโดงขึ้นไปนำกันเลย
โอเคแล้วล่ะอันนี้ อันนี้เพิ่นมัดอยากให้งามันย้อนครับผม มันบ่ย้อนดอก มันใส่บ่ได้ดอกอันนี้
เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเตะกันวะ
ครับ เดี๋ยวมันเฮาใส่ปุ๋ยรดน้ำมันก็เกิดความงามใบมันใหญ่ แล้วก็กองลงเองของมันโดยอัตโนมัติ งามขนาดทุเรียนน้อย ปีกว่าๆตามมาเลยครับ
ต้นนั้น ต้นนั้นเด็ดเป็นอะไร
อันนี้เป็นหมอนทองข้างบนเลยบ่ครับ
หมอนทองครับ หมอนทองข้างบนเลย เสียดาย เสียดาย ก็เลยขึ้นคู่กันเลย
เสียดายมัน ปัญญามาเฮ็ดอีหลีมันลำบาก เขาตัดแต่น้อยจังซี่มันไข่อยู่เด้มันมันใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาจังมาตัดนี่โอ
อืม เสียแหงเสียดายค่ะ
้ ฮอดบ่อยากเอาออกพู้นแหล้ว
งามมันใหญ่แล้วเนาะ
เป็นกิ่งกระโดงสิก็เอาไว้อันใดอันหนึ่งก็ได้
เลือกเลยเขาเลือกเลือกจัดเลย เลือกบ่เป็นจักเลือกจังไดเว้ย
ก็ประมาณนี้ซะก่อน
อืม
เดี๋ยวพอมันใบมันใหญ่มันหนักใบเดี๋ยวมันก็ลงอีกมัน เลือกไว้ตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่า อนาคตมันก็มีอยู่เด้กิ่งทุเรียนที่ว่ามันมีปัญหาแบบเราตัดออกจริงๆคือคืองาตัวกิ่งนั่นมันตายอะนะ
เออ อ่า
ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าอยากให้มีการทดแทน แต่ว่ามันบ่ได้ตายมักง่ายปานนั้น
อาจจะปรุงขึ้นมาใหม่บ่
ครับ บ่ได้ตายมักง่ายปานนั้นเลยทุเรียน กิ่งมันคันนอกจากโรคราลงเท่านั้น เพราะว่าซุ่มโรคซุ่มราลงเฮา เฮาคุมมันได้อยู่แล้วไงก็เลยเฮาบ่ต้องเป็นห่วงกับมันดอก
อืม
เฮาฉีดยาได้
เอางานบ่ไปเอาออกทุกคน
เอาออกเลยครับแก้วออกเลยก็ได้ มันบ่มีผลดอกช่วงไว้ก็ได้
เฮาก็เฮ็ดไปแต่ภาษาเฮา
โอ้ตะกี้ผมก็แฮงบ่ได้แต่งคือกันตัวเฮ็ดคือเยอะอยู่ คุมื้อนี้ยังนั่น
บ่ของเฮาหั่นก็เฮาสิ เฮาแต่งบ่เป็นแต่ว่าเฮาอยากแต่งเพราะว่า นกมันมาเฮ็ดห้างแหมใบมันหนามันหลายอะแหม
เฮ็ดคือกันห่างกันเลย
นกก็มาเฮ็ดห้างใส่น่ะแหม
<laughs>
มีบัดคุนกนกพิราบนกกระจิบกระจอกหนูก็มีเออ
หนูพร้อมแล้วห้างหนูขึ้นไปอยู่เทิง หนูท้องขาวขึ้นไปอยู่ซื่อ
มีไปเบิด ตัดนะ
ส่ำนี้แหละ แต่ว่าต้องแต่งชุดนี้ชุดเดียวเด้
เออเศร้าแล้ว
ฮ้อนยามหนาวอย่าไปแต่งเด้ปล่อยมันขึ้นไปเลย
เศร้าแล้ว
เพราะว่าใบมันสิน้อยเกินไป
สิได้ สิได้สิได้ปล่อยแล้ว
เวลาติดหนาวมันนั่น
สิได้ปล่อยแล้วเศร้าแล้ว
มันแรงมันต้องได้เอาใบคุ้มโค่นมันนะ
อ่า เขาก็คิดว่า เขาสิเลิกปล่อยแหละนี่
ไปนิดเดียว ว่าอย่างเนี้ยครับ
หมอนท เขาแต่งที่หมอนทอง
นี่มาสัมภาษณ์เจ้าของสวน
<laughs> หมอนทองกับสาลิกาอยู่สวนมีสองพัน
ครับ
แล้วก็ลงรับแร่กับดินรับแร่
ลงรับแรกหรือรับแรกก็มี
เออลงรับแร่ดินรับแร่แล้วก็หมอนทองแล้วก็สาลิกา
แล้วมาปลูกร่วมกันจังซี่ แตกต่างกันบ่กับการใส่ปุ๋ย
คือกัน
ใส่คือกันเบิด
ใส่คือกันเบิด
บ่ว่าพันธุ์ใด
ว่าเอาพันธุ์ใดแต่ว่ายามเป็นพ่น
ครับ
ยา ฆ่าเพลี้ยก็พ่นพร้อมกัน
ครับ อืม
จักสิเป็นจังใดบุนี่
ก็เฮ็ดไปถึงแล้วล่ะครับงามป่านนี้เบิ่งใบมันเนี่ย
สิไปสวนบ่
เดี๋ยวฟ้าสิอื่นเลยตัวนี้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ต้นตายแล้วบ่ตายแล้วนี่เนี่ยพ่น
อันนั้นครับ
ต้นนี่ แตกไหม ลำต้นมันแตกแต่ว่ามันทำ มันทำบ่มีรากเข่าเด้
มันแตกสาเหตุอิหยังอ่ะ
บ่รู้เขาก็บ่รู้แต่ว่าเขาบ่มีรากเข่าบ่มีบ่มีน้ำเยิ้มออก
อืม
แตกซื่อๆนี่ เขาหาสาเหตุบ่เห็นแหม
อืมกิ่งมันซ้อนกันอยู่จังซี่
หาสาเหตุ
หลายเลย
โอ๊ยบ่มี แตก
กิ่งมัน มันมันคือคือลักษณะมันขึ้น บ่นั่นแหม
มันบ่เสมอกันบ่
ครับมันขึ้นได้บ่เสมอนะ มันเลยเป็นคอป้องสั้นๆมันก็เลยกลายเป็น
ใส่ปุ๋ยบ่ฮอดบ่ถึงบ่ใส่ปุ๋ยบ่ถึง
บ่บ่มันขาดลักษณะมันธาตุสังกะสีบ่ได้
บ่
เพราะว่าธาตุสังกะสีเป็นตัวขยาย ขยายขอป้องยืดยอด กับ
เออ
กับจิบเบอเรลลิน
อืม โอ้ยร้อน <laughs> โอ้ยอยากเฮ็ดอยู่เนี่ยมันแดดคักเว้ย วินมองๆเลย นี่เป็นมันมันขึ้นสามอันพร้อมกันเลยที่เขาเอาเสือกดึงไว้ มันขึ้นสาม
ครับ
แหนงเลย เป็นคุต้น มันจักสิเฮ็ดจั่งใด
สามแขนงเลยติ
เออ
หันตัวมันจังได้หลายบ่แม่นบ่
<laughs> ต้นจังบ่ใหญ่จักเทื่อแล้ว
หลายแขนงแฮงได้หลายหน่วย เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งกันต้นเป็นหมากของเพิ่นต้นใหญ่
นี่แหมทางนี้แตกเห็นไหมต้นเป็นหยังเนี่ย เขาหาสาเหตุเขาบ่รู้แหม
แดดครับ
แดดบ่เขาบอกว่ามันเป็นลาหรือเป็นเพราะ
แม่น ยามมาหดน้ำหน้าแล้งอะ